สวัสดีครับ ผมสวนสุทธิอินทผลัมนะครับวันนี้ผมก็จะ พามาเบิ่งผลงานนะครับ การชำนอนะครับ ที่เอาออกจากคลิปก่อนนะครับ วิธีการเอาออกไปท่านผู้ชมนี่สามารถย้อนกลับไปเบิ่งในคลิป แรกๆที่ผมเห็นนะครับ คนที่กำลังเอานอออกเบิ่งเป็นประสบการณ์ไว้ครับ หรือ บางบางคนก็ออกรอดบ่รอดนะครับ มันก็แล้วแต่ประสบการณ์ไปประสบการณ์มันนะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็เอาเว้าเรียงประสบการณ์ผมเอามาให้ กับ คนที่สนใจนะครับ เพื่ออยากปลูกอินทผลัมหรือปลูกแล้วมีนอเอาออกบ่เป็นนะครับ วันนี้เป็นสภาพใดผมก็จะถ่ายไปตาม สภาพจริงนะครับ อ่าครับมาเบิ่งสภาพนอครับสภาพนอนะครับ
นี่ก็คือ
ที่ผมเอาออกมาได้ ประมาณเดือนเคิงนะครับนะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เอาไว้ในโรงเรือนแบบนี้นะครับ เดือน ประมาณสามเดือนนะครับ จนกว่ารากมันจะออกมาจากกระสานะครับ ถ้าเขาเห็นรากออกมาจากกระสานี่ ก็สามารถ เอาออกไปตากแดดหรือก็ได้ครับของผมนี่จะไม่ได้ห่อสแลมหรือไม่ได้เห็ดอีหยังยางๆนะครับถุงยางก็ไม่ได้ห่อนะครับ การคายน้ำก็คือหนึ่งก็คือการลดการคายน้ำก็คือ หนึ่งไม่มันถึกแดดเลยครับ เอาไว้ในแบบอ่าสภาพแบบจังสี่นะครับ เป็นโรงเรียนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการบัดจักน้อยนะครับ แต่ว่าสีใบสีหยังก็ยังเขียวดีนะครับ นะครับ ผมจะบอกให้ครับ อันนี้ได้ประมาณอ่าเดือนครึ่งครับ ผมอ่าห้าสิบ ห้าสิบสองมือนะครับ จากที่ลงคลิปไปจากมือนั้นนะครับ นะครับนอที่อ่าสภาพที่นอใดที่มี สภาพมันจะหลอดนะครับนี่ครับใบมันจะบ่มีอาการบัด ก็จะมีระบัดแต่ช่วง นะครับ บัดแต่ช่วงก้านก้านแรกๆนะครับสองสามก้านนะครับ นี่มาหอดมาหอดก้านนี่ก็เริ่มบ่บัดแล้วครับ เริ่มสร้างเริ่มสร้างเจ้าของได้ ครับ เห็นไหมครับ เบิ่งใบครับ ใบก็เขียวดีนะครับ ถ้า เบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ารอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับพี่น้องสิ่งที่สำคัญนะครับ ผู้ติดตามมีหลากสร้างรากไม่ได้ครับ นี่รอดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ นี่นอนนี่ นะครับ เพราะว่าเป็นนอที่แก่แล้วนะครับรอดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับเห็นเห็นรากเห็นรากมันป่ะครับนี่ ในนี่นี่หลายแล้วดิครับเดี๋ยวแต่ว่าท่านได้สอดออกมาจากกระสายซื้อครับเอาไว้อีกเดือนหนึ่งนี่ สอดออกอ้อมเลยครับนี่ แต่นอนี่ก็สามารถเอาออกไปไว้แดดได้ครับ เพราะว่ามีรากแล้วนะครับ สร้างเจ้าของได้แล้วนะครับสร้างรากเจ้าของได้ มันสร้างรากเจ้าของได้แล้วมันก็สามารถเอาออกไปไว้อ่า แดดก็ได้นะครับบ่ต้องเอามาไว้ในโฮมแบบนี้ก็ได้ครับถ้าตัวใดมีรากมีมีมีหักไม้แล้วนะครับเขาก็ มีแต่นองามนะครับเดี๋ยวครับผมพาเขาไปเบิ้งนะครับ มีรากนะครับ เห็นป่ะครับ มันอยู่ในโฮมในหลังอ่า เอาไว้ใต้หลังคาเลยครับของผม คือว่าไม่ถึกแดดได้ครับในสามเดือนนะครับ จนกว่าจะสะอ่ามีหากครับถ้ามีหากก็ซื้อเอาไปออกแดดได้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ คนที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับ คลิปผมอาจจะตัดต่อบ่ดีนะครับ แต่ว่าอ่ามีแต่ความรู้ล้วนๆนะครับ เอาให้พี่น้องได้ไปศึกษานะครับ หรือเป็นประสบการณ์ อ่า ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมก็ขอ อ่าฝากกดติดตามนะครับถ้าเห็นว่ามันมีสาระดีๆก็ติดตามนะครับที่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะครับ คนที่สนใจกำลังศึกษาหรืออยากปลูกอินทผลัมหรือปลูกไปแล้ว อ่าเฮ็ดบ่เป็นก็ ก็เบิ่งเอาจากอ่าประสบการณ์ผมนี่เอาไป อ่าใส่ในสวนของท่านก็ได้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ไว้ ส่ำนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ